โอ้สวัสดีครับนี่กับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะมาดูนะครับกับ SD Strike Gundam นะครับที่ต้องบอกเลยว่าให้ของมาครบที่สุดตอนนี้นะครับก็คือเจ้านี้เลยครับ Strike Gundam Striker Weapon System นะครับที่ออกมาในลายของ SD Gundam G Generation Neo ครับเมื่อปี สองพันสี่ ซึ่งบอกว่าถึงตัวนี้ครับจะเก่ามากนะครับรายละเอียดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ของข้างในครับให้มาครบจริงๆนะครับผมรวมถึงเจ้าตัวนี้ครับเป็นตัวแรกๆเลยด้วยที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มเข้าวงการการต่อกันพลานะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม Review กันเลยดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นมาที่กล่องกันก่อนนะครับสองกล่องครับอย่างที่บอกครับมาจาก G Generation Neo นะครับแล้วก็ออกมาในปี สองพันสี่ ครับตัวนี้เป็นตัว Reproduct นะครับเนื่องจากว่ากล่องเดิมของผมเนี่ยผมต่อเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะมันก็พังไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าโดยส่วนของกล่องครับตรงนี้นะครับ ร่างนี้ของ Strike Gundam ครับในขณะนั้นนะครับเมื่อปี สองพันสี่ สมัยที่อินเทอร์เน็ตยังไม่รุ่งเรืองนะครับมีคำถามหลายคำถามมากว่า Strike Gundam ครับติดครบทุกแพ็คได้ไหมครับแล้วพอกล่องนี้ออกมาครับนี่คือคำตอบครับว่าติดได้นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เราเห็นแล้วว่าติดได้เนอะแต่ว่าร่างนี้ครับจะไม่ได้ชื่อว่า Perfect Strike Gundam นะครับแต่จะมีชื่อว่า Super Strike Gundam แทนนะครับผมเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะอ่าแล้วกล่องนี้ครับในอดีตนะครับเป็นแค่กล่องเดียวที่ Official บอกว่าสามารถติดได้ทุกกล่องนะติดได้ทุกแพ็คนะครับผมอ่าแบบนี้นะครับรวมถึงเป็นตัวเดียวครับที่ให้ยาน Skyscraper มาด้วยนะครับอ่าโอเคกล่องก็แบบนี้นะครับกล่องค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับอ่าแล้วก็ส่วนตรงนี้ครับก็จะบอกครับโอเคให้มาครบทุกแพ็คนะครับผมอ่า แบบนี้มียานมาให้นะครับมี sword มี launcher มี เอลสไตล์มาให้นะครับอ่าติดได้ครบสามแพ็คแน่นอนครับตัวส่วนนี้ทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับเลยดูสวยมากๆอ่า หันมาอีกข้างหนึ่งครับก็จะเป็นดีนะครับจะเห็นได้จากตรงนี้ครับเป็น บี บี Original นะครับก็คือ Original ของการเล่น SD Gundam เท่านั้นนะครับถือว่าเป็น Original ครับก็คือ Super Strike Gundam ตรงนี้นะครับผมติดครบทุกแพ็คแล้วก็ยาน Skyscraper ครับ ก็สามารถนำแพ็คอะไรก็ได้ไปติดนะครับผมตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นยาน Skyscraper ที่ต้องบอกว่าติดแพ็คครบเป็นครั้งแรกนะครับอ่าค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับโอเคกล่องก็เป็นแบบนี้ครับเพราะเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่าครับผม ส่วนของจริงครับมีให้ทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับก็อย่างที่เห็นครับยาน Skyscraper ของเราครับเป็นสีฟ้าล้วนนะครับก็คือไม่ได้มีการติดสติกเกอร์แต่อย่างใดไม่ได้ให้สติกเกอร์มาด้วยนะครับอ่าแล้วก็นั่นแหละครับ main หลักของเรา Strike Gundam ครับซึ่ง ต้องบอกว่ารายละเอียดครับถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอาจจะสี detail อาจจะไม่ค่อยลงรายละเอียดมากแต่ว่าถ้าเกิดเรามองกลับไปเก่าๆครับมันก็คือค่อนข้างโอเคนะอารมณ์เดียวกับ Strike Rouge ที่ Review กันไปก่อนหน้านี้ครับเทียบกับตอนนี้มันไม่ดีเลยแต่ว่าถ้าเทียบกับสมัยก่อนครับมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมแบบนี้แล้วก็แพ็คที่เหลือทั้งหมดครับอยู่ตรงนี้เรียบร้อยอาวุธให้มาครบนะครับ Armor Armor Schneider นะครับโล่ Beam Rifle นะครับแล้วก็อาวุธของแพ็คต่างๆติดแค่อย่างเดียวครับไม่ได้ให้ตัว Beam Saber มานะครับของ เอลสไตรค์กันดั้มโอเคครับประมาณนี้เนอะ ซึ่งทีนี้เรามาดูจุดขยับกันก่อนดีกว่าครับว่า Strike Gundam ของเราครับจุดขยับเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าอย่างแรกสุดครับหัวหมุนได้นะครับแต่ไม่ได้สามร้อยองศานะครับเพราะว่ามันจะติดตรงส่วนของปากตรงนี้นะครับแขนครับอ่ายกขึ้นได้ครับหมุนได้แต่ว่าค่อนข้างแน่นนะครับผมแล้วก็ขยับขึ้นลงได้เล็กน้อยนะครับตรงข้อศอกครับเป็นจุดขยับสองจังหวะนะครับที่ค่อนข้างแน่นนะครับผมตรงนี้จะเห็นอยู่นะอ่าแต่ว่าต้องระวังแขนหลุดด้วยนะครับเนื่องจากมันเป็นชิ้นส่วน พี ซี ติดกันมือครับสามารถหมุนได้นะครับอ่า แล้วก็จะยกแขนตรงนี้ขึ้นครับจะสามารถบิดเอวได้เล็กน้อยนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยเอวบิดได้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับขาเตะไปข้างหน้าได้นิดนึงข้างหลังนิดนึงนะครับพวกนี้คือหมุนได้สามร้อยองศาแหละเท้าก็ด้วยนะครับแล้วก็พับเท้าลงแบบนี้ได้นะครับสำหรับการ action เพิ่มเติมสักเล็กน้อยซึ่งต้องถามว่าจุดขยับดีไหมจุดขยับเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับ SD Gundam แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะ SD สมัยก่อนเนี่ยแทบจะขยับไม่ได้เลยนะครับโดยที่เราก็สามารถนำอาวุธต่างๆครับมาติดให้ได้อย่างเต็มที่นะครับผมแบบนี้ยังสามารถ action ท่าได้เท่ได้นะครับต่อให้เป็น SD แบบนี้ก็ตาม นะครับส่วนโล่ตรงนี้ก็สามารถติดเข้าที่มือตรงนี้ได้เลยนะครับแขนอ่าแบบนี้นะครับผม โอเคครับทีนี้เนี่ย ก่อนเราจะไปติดแพ็กกันมันจะมีอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาครับเราเรียกว่า บี บี Original บี บี Original คือการเล่นที่เป็นลูกเล่นเฉพาะของ SD Gundam เท่านั้นนะครับซึ่งนอกจาก Super Strike แล้วสิ่งที่ Strike Gundam ตัวนี้ทำได้ครับคือ ทำแบบนี้ครับ แว็บ นี่ครับคือร่าง บี บี Original อีกร่างหนึ่งที่มากับกล่องนี้ครับคือ Strike Skyscraper นะครับผมคือการที่เอายา Skyscraper เนี่ยแปะเข้าไปข้างหลังเลยเป็นอีกแพ็คหนึ่งนะครับผมซึ่งร่างนี้เนี่ยแน่นอนว่าเราไม่ได้เห็นจากที่ไหนนะครับมีแค่ตรงนี้ตรงเดียวเท่านั้นนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับอ่า โอเคครับ ทีนี้เรามาเริ่มติดแพ็คกันดีกว่าครับแพ็คแรกแน่นอนครับคือ เอลสไต นะครับซึ่ง เอลสไต ครับเราก็นำแพ็คนี้ใส่ข้างหลังได้เลยชึบ แบบนี้นะครับอ่าแล้วก็ติดอาวุธเป็น beam rifle ชึบ แล้วก็โล่นะครับผม เท่านี้ครับ เอลสไต ก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับอ่า แบบนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเท่นะครับอ่า เป็น Strike Gundam ที่ดูเป็น Strike Gundam จริงๆครับแบบนี้นะครับโอเคแล้วก็ถ้าเกิดสมมติแพ็คเราที่ไม่ใช้ใช่ไหมครับเราก็สามารถนำไปติดที่ยาน Skyscraper แบบนี้ได้นะครับชึบ โอเคแบบนี้ครับก็จะเป็น Skyscraper ติดแพ็ค L Strike นะครับผมอ่าแบบนี้ โอเคครับทีนี้แพ็คถัดไปนะครับอ่า ถอดอาวุธออกชึบ แพ็คถัดไปที่เราจะใส่กันครับคือ Sword Strike นะครับก็แน่นอนใส่เข้าไปได้เลยชึบ แบบนี้นะครับอ่า ลายใส่เข้าไป ซึ่งลายอันนี้ใส่ได้สองอันนะครับเพราะถ้าเกิดมีสองกล่องก็สามารถทำเป็น Double Sword Strike ได้นะครับผมอ่าเท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับ Sword Strike Gundam นะครับซึ่งส่วนของโล่ครับมีแบบกลางอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีแบบปิดมาให้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะทำแบบดึงออกครับก็ ก็คือดึงออกนะครับแล้วก็ยืนแบบนี้ไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นลูกเล่นเพิ่มเติมอะไรนะครับอันนี้แหละครับคือโมเก่าๆของ bandai นะครับลูกเล่นคือลูกเล่นแบบตรงๆนะครับอ่าแล้วก็ส่วนของดาบครับอ่าก็สามารถดึงปึ๊ดออกมาแบบนี้ ใส่เข้าไปที่มือได้เลยนะครับโดยที่ดาบครับจะเป็นสีฟ้าล้วนนะครับจะไม่มีสติกเกอร์ไม่มี part beam มาให้นะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ส่วนของมุมแมลงครับสามารถดึงออกมาให้ถือได้ชึบ จากนั้นก็นำ part beam ตรงนี้ครับมาใส่ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับการติดตั้งอาวุธของ Sword Strike นะครับซึ่งแน่นอนว่าร่างเวอร์ชันนี้ครับไม่สามารถถือสองมือได้นะครับผมอ่า แบบนี้ซึ่งโอเคครับลูกเล่นถือว่าครบนะครับอ่าโอเคหมดไปอีกแพ็คหนึ่งนะครับค่อยๆดึงออกนะครับชึบ ชึบ ชึบ เพราะว่าชิ้นส่วนเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะหักง่ายนะครับชึบ ชึบ ชึบโอเคทีนี้วาง Strike ลงก่อนครับส่วนของ Skyscraper นะครับผมอ่าแล้วก็ดึง booster ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ เกาะไหลลงไปนะครับ ใส่มุมแมลงชึบ ใส่อันนี้ใส่ดาบ แล้วก็เอาโล่ใส่ข้างล่าง ตรงนี้อ่ะเท่านี้ครับก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับกับยาน Skyscraper ครับเวอร์ชันติดเข้ากับ Sword Striker นะครับผมอ้อผมลืมไปชิ้นหนึ่งต้องใส่ตรงนี้ด้วยนะครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เห็นมีรูอยู่ครับแต่ว่า beam ใส่ไม่ได้นะครับผมอ่าแบบนี้ซึ่งพอเป็นแบบนี้ครับมันคือสีฟ้าล้วนเลยนะครับอ่า โอเคเท่านี้นะครับกับ Sword Strike ทีนี้ครับแพ็คสุดท้ายครับ Launcher Striker ครับต้องบอกก่อนครับว่าแพ็คนี้แหละครับที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเข้าวงการนี้เพราะว่าเดี๋ยวขอติดก่อนนะครับ ชึบ ตอนผมต่อไหล่อันนี้นะครับตอนสมัยยังเด็กผมทำมันหักครับทีนี้พอมันหักเนี่ยผมก็รู้สึกแค้นใจว่าแบบเฮ้ยทำไมต่อแล้วแบบต่อไม่สำเร็จอะต่อแล้วมันหักใช่ไหมครับก็เลยอยากต่ออีกต่อจนมันต่อได้นะครับผมนี่เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงมาต่อกันพลานะครับสาเหตุเกิดจากนอกจากชอบกันดั้มแล้วเนี่ยคือผมต่อตัวแรกแล้วมันหักนะครับผมอ่าแบบนี้เนะใส่เข้าไปครับชึบก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับกับ Launcher Strike Gundam นะครับอ่าอ๋อใช่ลืมบอกไปอย่างหนึ่งแล้วตอนนั้นครับก็คือพอซื้อไอ้นี่เสร็จใช่ไหมครับทำหักเสร็จปุ๊บอ่ะจะไปหาใหม่หาใหม่ไม่ได้แล้วเพราะของหมดนะครับก็ซื้อตัวอื่นมาต่อแทนจะไม่ได้ว่าตัวอะไรนะครับผมหลังจากนี้อืม โอเคเป็นแบบนี้นะครับผมอ่า Launcher Strike ครับซึ่งก็สามารถยกแขนขึ้นแล้วก็ กางปืนลงมาแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าปืนตรงนี้ครับจะไม่สามารถจับได้นะครับถ้าเกิดอยากจะให้ถือปืนนะครับก็คือดึงออกแบบนี้ แล้วก็เอามาถือเป็น launcher เลยนะครับอันนี้เนี่ยคือหนึ่งในจุดที่ผมชอบมากนะครับคือเนื่องจาก SD สมัยก่อนเนี่ยจุดขยับไม่ได้ดีเท่าสมัยนี้ใช่ไหมครับบางจุดบางอะไรเนี่ยก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเช่น Launcher Strike ครับที่เอาปืนอักนีมาถือไว้ในมือแล้วก็ยิงเลยจุดเนี้ยสุดยอดมากๆนะครับผมแต่เดี๋ยวนี้คือถือเป็น beam rifle ธรรมดาเลยนะครับโอเค แล้วก็ถอดออกนะครับชึบชึบ ชึบ โอเค แล้วก็แน่นอนครับยังไม่จบเนอะ เราต้องนำ part นี้ออกดึงออกชึบแล้วก็นำ ใส่ลงไปตรงนี้นะครับ จุดนี้ใส่แบบนี้นะครับผม นี่ใส่ลงไปชึบอ่าเท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยครับกับ Skyscraper ครับเวอร์ชั่นติดตั้งเข้ากับปืนอัคนีเอ้ย Launcher Striker นะครับอ่าเป็นแบบนี้นะโอเคครับผม อ่าแต่ว่าทีนี้ครับก่อนเราจะไปดู Super Strike Gundam เนี่ยผมอยากจะโชว์สิ่งหนึ่งก่อนครับก็คือมันเป็นสิ่งที่ไม่มี Strike Gundam ตัวไหนทำได้นะครับแล้วก็คงไม่มีทางทำได้แน่นอนครับก็คือ มันจะมี Formation พิเศษสำหรับเวอร์ชันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวขอถอดแป๊บหนึ่งนะครับ Formation นี้ครับมันจะต้องนำ part ต่างๆนะครับไปติดเข้ากับยาน Skyscraper ให้เป็น Perfect Skyscraper นะครับหรือเป็น Super Skyscraper ก็ได้นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วชื่อชื่อน่าจะเป็น Skyscraper ผมพูดถูกแล้วนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อนชึบ ชึบตรงนี้สมมุติเราดึงดาบออกก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ชึบแบบนี้เข้าไป ติด ปีกข้างหลัง ถูก ค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงหักด้วย นะครับโอเคสมมุติผมใส่ไปแบบนี้ใช่ไหมครับอ่า ถามว่าเราเล่นอะไรได้ครับตรงจุดนี้ครับสิ่งที่เราเล่นได้คือผมสามารถให้ Strike Gundam เนี่ยครับ เหมือนกับทำเป็นท่า Formation พิเศษได้ครับก็คือ ถือดาบแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ขึ้นไปยืนอยู่บน Skyscraper ได้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่ายืนได้นะครับอันนี้คือ Original บี บี อีกอย่างหนึ่งครับเป็น Formation พิเศษนะครับที่ Strike Gundam ขึ้นไปยืนบน Skyscraper แล้วก็พุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายนะครับผมอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีจริงๆนะครับเป็นไปไม่ได้เลยเนื่องจากว่าปกติครับยานเนี่ยไม่สามารถให้กันดั้มยืนได้อยู่แล้วเนื่องจากว่ายานตัวนี้เนี่ยค่อนข้างแบบค่อนข้างเล็กนะครับอ่าแล้วก็พอยืนไม่ได้ปุ๊บถ้าเกิด Strike Gundam ขึ้นไปยืนเนี่ยก็คือหักนะครับแต่ว่าพอเป็น sd กันดั้มครับเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ นี่แหละครับคือความอิสระของการเล่น sd กันดั้มในสมัยก่อนครับเราสามารถปรับเปลี่ยนท่าเราสามารถต่อนู่นต่อนี่ได้แบบอิสระมากๆนะครับผมใครจะคิดครับว่าเราสามารถสร้าง formation พิเศษได้จากยานแล้วก็ Strike Gundam แบบที่ไม่สามารถโผล่ที่อื่นได้แล้วนะครับผมที่สำคัญคือดูออกว่าเป็นท่าไม้ตายนะครับใน Super Robot นี่ได้เป็นท่าไม้ตายประมาณกำลังใจหนึ่งร้อยสามสิบอะเนอะแบบ Strike แยกเกาะปุ๊บติดเข้ายาน Skyscraper แล้วก็พุ่งเข้าไปฟันเป็น combo แบบนี้นะครับผม อ่าโอเคครับ ประมาณนี้เนอะ โอเคครับแล้ววันนี้แหละครับมีเท่านี้ก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับเราจะดูกันเพิ่มนะครับกับ Super Strike Gundam ครับสำหรับวันนี้ครับเราดูกันก่อนครับว่า Strike Gundam ติดแพ็คอะไรแล้วออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับและมีลูกเล่นเพิ่มเติมอะไรบ้างที่ไม่มีนะครับตอนที่อยู่ในกันพลาตัวอื่นนะครับผมโอเคครับผมซึ่งถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย